ประการที่สองของผมนะครับผมขออนุญาตชูภาพนี้หลังแถลงข่าวนะครับผมจะได้นำส่งให้กับท่านสื่อมวลชนเพื่อประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับ ท่านที่เคารพครับอย่างที่ผมกราบเรียนครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นมีความพยายาม ที่จะทำหน้าที่ สะท้อน ความคิดความเห็นของประชาชน พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับเราพร้อมทำหน้าที่ในการตรวจสอบเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและก็ประเทศชาติแต่หลายครั้งความพยายามในการจะขอเปิดสภาเพื่อถกปัญหาโควิดก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลสัญญาณที่เรียกไปไม่ได้รับการตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกแม้แต่ความพยายามในการที่จะขอเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อถกโควิดก็ทำไม่ได้ แต่ว่าเจตจำนงและการดำรงเป้าหมายในการทำหน้าที่เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาตินั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคครับสภาเปิดไม่ได้ พรรคเพื่อไทยก็เตรียมการครับในการจะจัดเสวนาสำคัญสำคัญ หลายหัวข้อหลายประเด็นต่อจากนี้ ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าประเด็นสำคัญที่จะจัดในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยประมาณ เป็นการเสวนา ในหัวข้อถอดบทเรียน การแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร โดยจะเป็นการเสวนาทางออนไลน์นะครับ ท่านสามารถติดตามรับชม สดๆได้ทาง Facebook Fanpage พรรคเพื่อไทย และก็แฟนเพจเพื่อไทยวอริเออร์ การเสวนาจะเป็นการเหลียวหลังแลหน้าครับถอดรหัสการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย โดย วิทยากร ที่บริหารจัดการในงานเสวนานี้ก็เรียกว่าครบถ้วนครอบคลุมในทุกบริบททุกมิติ วิทยากรนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ท่านจะมากล่าวถึงวัตถุประสงค์ของงานเสวนา แล้วจะสรุปภาพใหญ่ ของวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับท่านหัวหน้าสมพงษ์อมรวิวัฒน์ จะมาอ่านแถลงการของพรรคเพื่อไทย ต่อสถานการณ์ การแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีท่านดอกเตอร์สุทินคลังแสง ประธานวิปฝ่ายค้านครับ จะมาร่วมเสวนาในกรอบความเดือดร้อนของประชาชน ผลกระทบจากการออกมาตรการที่ผิดพลาดของรัฐบาล นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับ จะ อภิปรายในประเด็นทางการแพทย์ ระบบสาธารณสุขพื้นฐานของประเทศ ปัญหาอุปสรรคของการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีอดีตรัฐมนตรีวัฒนาเมืองสุขครับ จะเสวนาในกรอบการเยียวยาที่ผิดพลาดล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพ และมองไปข้างหน้าถึงเรื่องของมาตรการการคลายล็อกจะคลายอย่างไร ให้ทุกชีวิตให้มิติทางเศรษฐกิจสามารถอยู่รอดได้ และ เมื่อคลายล็อกแล้วเนี่ยจะเข้มในเรื่องการควบคุมโรคได้อย่างไร และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจครับ ท่านจะมาพูดในผลกระทบทางเศรษฐกิจ ที่เกิดขึ้นเกิดอะไรมาแล้วบ้างเหลียวไปข้างหลังแล้วแลไปข้างหน้า ในอนาคตข้างหน้านั้น ควรจะมีมาตรการใดในการที่จะฟื้นฟูเยียวยามิติทางเศรษฐกิจของประชาชน นี่เป็นวิทยากรนะครับ ที่เราจัดมานะครับในหัวข้อถอดบทเรียนการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล ดังนั้น มิติของปัญหาโควิด ไม่ได้อยู่แค่ว่า จำนวนผู้ติดเชื้อที่ลดลง แล้วรัฐบาลไปหลบหลังจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วบอกว่านี่คือความสำเร็จจริงๆมีหลายมิติหลายบริบทนอกเหนือจากเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาด เรื่องของผลสัมฤทธิ์ที่มีผู้ติดเชื้อลดลง ยังมีเรื่องของการเยียวยา ที่ล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพมีคนตกหล่นเข้าไม่ถึงจำนวนมาก ยังมีมิติของผลกระทบด้านเศรษฐกิจที่นักวิเคราะห์จากหลายสถาบันฟันธงค่อนข้างตรงกันว่า จี ดี พี อาจจะติดลบ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ จะมีคนตกงาน เก้า ล้านถึง สิบ ล้านคนเป็นอย่างน้อย ดังนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเสวนาแรกในท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ถอดบทเรียนการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล ขอกราบเรียนเชิญนะฮะสามารถรับชมได้นะครับทาง Facebook Fanpage ของพรรคเพื่อไทย และก็เพจเพื่อไทย Warrior ซึ่งก็จะรวมถึงแฟนเพจอื่นๆนะครับที่จะช่วยกันแชร์ณขณะทำการออกอากาศสดต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ